สวัสดีครับ เราคงรู้กันดีนะครับว่า AI ทุกวันนี้เนี่ยเก่งมากเรื่องแยกแยะรูปแบบจำหน้าคนได้ แนะนำหนังที่เราน่าจะชอบได้
ใช่ค่ะ เก่งเรื่อง pattern recognition มาก
แต่พอเจอปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นในโลกจริง อย่างเช่น ต้องวางแผนเส้นทางส่งของยังไงให้ดีที่สุด หรือจัดตารางงานจัดคิวอะไรพวกนี้ AI กลับมีปัญหาซะงั้น
ใช่ค่ะ ปัญหาแบบนี้เขาเรียกว่า combinatorial problems หรือที่บางทีก็เรียกว่า NP hard นะคะ มันซับซ้อนมากจริง ๆ การจะหาคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ย ยากแล้วก็ใช้เวลานานมากด้วยค่ะ
ครับผม แต่ล่าสุดเหมือนว่า DeepMind เขาอาจจะมีทางออกใหม่ มานำเสนอ เป็นวิธีที่อาจจะทำให้ AI มีสิ่งที่คล้ายๆ กับสามัญสำนึกมากขึ้น เพื่อมารับมือกับงานวางแผนพวกนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ อืม น่าสนใจมากค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่า AI แนวทางใหม่ของ DeepMind เนี่ยมันทำงานยังไง และมันจะมาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เราไปศึกษามานะครับ
ค่ะ
แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ
เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วละมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
เราเริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับ ทำไม AI แบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยกัน พวกโครงข่ายประสาทเทียม หรือ Neural Networks เนี่ย ถึงไม่ค่อยถนัดงานที่มันต้องใช้ตรรกะเป๊ะๆ มีกฎเกณฑ์ มีข้อจำกัดเยอะๆล่ะครับ
อ๋อ คืออย่างนี้นะคะ โครงข่ายประสาทเทียมเนี่ยเขาออกแบบมาให้เก่งกับการประมวลผลข้อมูลที่มันต่อเนื่องกัน หรือเป็นข้อมูลแบบไม่ตายตัว อย่างภาพหรือเสียงมากกว่าค่ะ พอมาเจองานที่ต้องตัดสินใจตามเงื่อนไข มีกฎเป๊ะๆมันก็เลยอาจจะไม่ใช่ทางถนัดที่สุด
แล้วพวกวิธีแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์แบบเดิมๆล่ะครับ ที่น่าจะตรงกับปัญหานี้มากกว่า
อันนั้นก็จัดการเรื่องเงื่อนไขได้ดีค่ะ แต่ปัญหาก็คือมันมักจะทำงานช้าเกินไป คือมันไม่ทันต่อความต้องการแบบเรียลไทม์ในโลกธุรกิจจริง ๆ นะคะ
อ๋อ ครับผมเข้าใจแล้วครับ ช้าไปก็ใช้ไม่ได้จริง แล้วอะไรคือจุดเด่นหรือความแตกต่างของงานวิจัยใหม่นี้ครับ ที่ทำให้มันน่าสนใจ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือเทคนิคที่เขาเรียกว่า MCMC Layers ค่ะ ชื่อเต็มๆก็ Markov Chain Monte Carlo
MCMC Layers
ใช่ค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่าย ๆนะคะ มันเหมือนเราติดตั้งระบบนำทางอัจฉริยะ หรือเครื่องมือสำรวจให้กับ AI นะคะ
ระบบนำทางอัจฉริยะ
ค่ะ แทนที่ AI จะแค่จำรูปแบบหรือทำตามคำสั่งตายตัว ระบบนี้จะช่วยให้ AI มันลองสำรวจทางเลือกต่างๆ อย่างมีกลยุทธ์ คล้ายๆ กับเวลา Google Maps ลองเสนอหลาย ๆ เส้นทางให้เรา หรืออาจจะนึกถึงกระบวนการ Simulated Annealing ที่ค่อยๆ ปรับปรุงจนได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
อืมฮะฮะ ค่อยๆ ลอง ค่อยๆ ปรับปรุง
ใช่ค่ะ คือมันสอนให้ AI รู้วิธีค้นหาคำตอบที่ดี ไม่ใช่แค่จำคำตอบนะคะ
น่าสนใจมากครับ แต่ว่า แค่สำรวจอย่างเดียวมันจะเร็วพอหรอครับ แล้ว AI มันจะเรียนรู้ได้ยังไงว่า ควรจะสำรวจไปทางไหน ถึงจะเจอคำตอบดีๆ ได้เร็วขึ้น ผมอ่านเจอคำว่า เขาทำให้การคาดเดาหรือ heuristic พวกนี้มัน differentiable ได้ อันนี้มันคืออะไรหรอครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะคำว่า differentiable เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ คือพอมัน differentiable ปุ๊บเนี่ย AI มันไม่ใช่แค่รู้ว่าการลองปรับแผนครั้งนี้มันดีหรือไม่ดีนะคะ แต่มันรู้ไปถึงว่าพลาดไปแค่ไหน แล้วควรจะปรับปรุงไปในทิศทางไหน ถึงจะดีขึ้นในครั้งต่อไป
โอ้เหมือนมีเข็มทิศบอกทางเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันช่วยปรับกลยุทธ์การค้นหาได้ตลอดเวลา และเขาก็ยังใช้เทคนิคที่เรียกว่า Fenchel Young Losses เข้ามาช่วยอีก เหมือนเป็นระบบให้คะแนนที่ฉลาดมาก ๆ ช่วยให้ AI เรียนรู้ได้เร็ว แม้จะลองเดาแค่ไม่กี่ครั้ง
โอ้ทำให้ต้องเสียเวลาไปเช็คทุกความเป็นไปได้
ถูกต้องค่ะ ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงคำตอบที่ดีที่สุดเร็วขึ้นมาก ๆ เลย
ฟังดูมีประสิทธิภาพมากเลยครับ แล้วเขาเอาไปทดสอบกับโจทย์อะไรที่มันยากๆจริง ๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ เขาทดสอบกับปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ มาจากโจทย์แข่งขันชื่อ Dynamic Vehicle Routing Problem with Time Windows หรือ DVRPTW
ชื่อยาวมากเลยครับ มันคือปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราเป็นศูนย์สั่งการรถส่งของ Delivery ในช่วงเวลาเร่งด่วนมาก ๆ มีออเดอร์ใหม่ ๆ เด้งเข้ามาตลอดเวลาเลย
ครับ นึกภาพออกครับ
เราต้องรีบวางแผนจัดเส้นทางให้คนขับรถแต่ละคันเนี่ยไปส่งของให้ทันในกรอบเวลาที่ลูกค้ากำหนด แล้วก็ต้องคำนวณด้วยว่ารถแต่ละคันบรรทุกน้ำหนักไม่เกินที่กำหนดไว้
โห อันนี้คือโจทย์จริงในธุรกิจเลย ยากมากแน่
ใช่ค่ะ ต้องการการตัดสินใจที่เร็ว แล้วก็ต้องแม่นยำมาก ๆ ด้วย
ๆ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ เทียบกับวิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆ ที่อาจจะใช้กันอยู่
ผลลัพธ์นี่น่าทึ่งมากค่ะ คือเมื่อให้เวลาตัดสินใจแค่1มิลลิวินาทีนะคะ
แค่เสี้ยววินาทีจริง
ก็คือเสี้ยววินาที AI ตัวใหม่เนี่ยวางแผนเส้นทางได้ด้อยกว่าแผนที่ดีที่สุดในทางทฤษฎี คือแบบที่รู้ข้อมูลออเดอร์ในอนาคตทั้งหมดเนี่ยแค่ 7.8%เองค่ะ
ๆแค่ 7.8%
ใช่ค่ะ เทียบกับวิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆ ที่อาจจะใช้การสุ่มปรับปรุงแผนไปเรื่อยๆ อันนั้นด้อยกว่าถึง 65.2%เลยนะคะ
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก เรียกว่าก้าวกระโดดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นก้าวกระโดดที่สำคัญมาก แล้วพอเขาลองให้เวลามากขึ้นเป็น 1 วินาที ผลก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกค่ะ ลดช่องว่างความด้อยกว่าเหลือแค่ 5.9%เท่านั้นเอง
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ แล้วเขาก็ยังทดสอบปัจจัยอื่น ๆ อีกนะคะ เช่นลองเริ่มจากแผนตั้งต้นที่ดีต่างกัน หรือแผนที่ไม่ค่อยดี หรือการปรับค่าที่เรียกว่า temperature ซึ่งมันจะคอยควบคุมความสมดุลระหว่างการที่ AI จะลองสำรวจหาทางเลือกใหม่ๆ กับการยึดแนวทางเดิมที่เคยได้ผลดีอยู่แล้วนะคะ
มีการทดสอบเพื่อให้มั่นใจในความน่าเชื่อถือด้วยไหมครับ
มีค่ะ เพื่อให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ เขาก็ทดสอบกับปัญหาง่ายๆ ที่เรารู้คำตอบที่ถูกต้องอยู่แล้วด้วย แล้วก็ยังลองใช้นักสำรวจหรือตัวค้นหาหลาย ๆ ตัวทำงานขนานกันไป พร้อม ๆ กันไป ซึ่งก็ช่วยเพิ่มความเร็วได้โดยที่คุณภาพคำตอบไม่ได้ลดลงเลย
อ๋อ ใช้หลายตัวช่วยกันคิด
ประมาณนั้นค่ะ ที่สำคัญคือเขามีการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์มารับรองความเสถียรของวิธีนี้ด้วยนะคะ ที่เรียกว่า convergence guarantees นะคะ ว่าถ้าปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆ มันจะพัฒนาไปสู่คำตอบที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน
มั่นใจได้ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วในการทดสอบการขนส่งเนี่ย เขาก็ใช้เทคนิคปรับปรุงเส้นทางที่เฉพาะเจาะจงด้วยนะคะ เช่น การลองสลับจุดส่งของลูกค้าสองคน หรือย้ายจุดส่งของลูกค้าคนหนึ่งไปให้อีกคัน หรือลองกลับลำดับการส่งในเส้นทางเดิม แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องทำภายใต้กฎเกณฑ์ที่เข้มงวดนะคะ แล้วก็ใช้ Graph Neural Networks หรือ GNN ซึ่งเก่งเรื่องข้อมูลที่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย มาช่วยประมวลผลข้อมูลเส้นทางกับข้อจำกัดทั้งหมดด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วมีการทดสอบที่รอบด้านมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงกับพวกเราในภาพรวมครับ ศักยภาพจริง ๆ ของมันคืออะไร
ศักยภาพนี่มหาศาลเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ การขนส่งที่เร็วขึ้น ประหยัดต้นทุนมากขึ้น การจัดตารางงานในโรงพยาบาล หรือการจัดอีเวนต์ใหญ่ ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
การจัดการจราจรในเมืองก็น่าจะดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ อาจจะช่วยลดปัญหารถติดได้ หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวเรามาก ๆ อย่างการสั่งอาหาร Delivery ก็อาจจะได้รับอาหารที่ยังร้อน ๆ อยู่ หรือพัสดุที่เราสั่งซื้อออนไลน์ก็มาส่งตรงเวลามากขึ้น
ครับผมเป็นประโยชน์ที่จับต้องได้จริง
ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ100%
ครับ ถึงจะยังพัฒนาต่อแต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ น่าตื่นเต้นมาก แล้วมันก็ทำให้เราอาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามชวนคิดกันต่อไปนะคะว่า วันนี้เนี่ย AI มันช่วยแก้ปัญหาโลจิสติกที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ครับ
แล้วในอนาคตล่ะคะ AI ที่มีความสามารถในการให้เหตุผล การวางแผนที่คล้ายๆกันแบบนี้ จะถูกนำไปประยุกต์ใช้กับการตัดสินใจที่มันซับซ้อนในมิติอื่น ๆ อย่างเช่น ปัญหาสังคม หรือประเด็นทางจริยธรรมที่มันมีความละเอียดอ่อน แล้วก็อาจจะมีผลกระทบที่กว้างขวางกว่าแค่การวางแผนเส้นทางได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ